มาจ้าวันนี้ไป บริจาคร่างกายที่โรงบาลศิริราชแต่นั่งเรือจากคลองแสนแสบไปลงผ่านฟ้า ก็เลย ถ่ายรูปนิดนึงในพระเขตพระ วัดพระแก้วเขตราชวัง สวยงามมากเลยจ้า เห็นไหมนักท่องเที่ยวเดินกันเต็มเลย ถ่ายรูปนิดนึงเพราะมันสวยมาก นั่นแหละค่ะ เดินไปถ่ายไป พร้อมกับอากาศร้อนๆร้อนแบบ ร้อนมากอ่ะ เห็นไหมสวยงาม แต่ยังไม่เคยเดินมาด้านนี้ เพราะว่าเขต ราชวังหรือเขตวัดพระแก้วเนี่ยจะล้อมรอบสี่ทิศ เลย เนี่ยเห็นไหมมุมนี้ก็ยังไม่เคยมา แต่อันนี้เคยเดินผ่านแล้วตอนที่เขาตอนนั้นเขากำลังก่อสร้างตอนนี้เสร็จ แล้วเห็นไหมสวยมาก ถ่ายนิดนึงสวยนี่รูป ถ่ายคนไม่สวยแล้วนะจ๊ะเพราะมันร้อนมากก็เลยต้องเอาเสื้อคลุมหัวไม่งั้น จะไหม้ แดดเมืองไทยนี่จะไหม้เลยจ้ะนี่ถ่าย เก็บภาพนิดนึง แล้วก็ได้ไปไหว้ ศาลหลักเมืองด้วยนะแวะเข้าไปไหว้จัดเต็มเลยจ้า นี่เขตพระราชวัง เก็บภาพก็จะมีบางภาพที่ซ้ำๆหน่อยนะ ตัด สวยงามนี่ต้นโพคู่สวยไหมทุกคน โพคู่ ชมไปจ้าสวยๆงามๆ นี่อันนี้มาไหว้ศาลหลักเมืองเก็บภาพนิดนึงหลังจากไหว้เสร็จแล้ว แต่พร้อมกับแดดร้อนมากตอนนี้สวยมากเนาะ บรรยากาศโดยรวมไปวันธรรมดาคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ชอบมาก เก็บภาพนิดนึงก่อนจะออกจากศาลหลักเมืองเดินออกไปในเขตพระราช
โอ้ยเดี๋ยวหนูมานะ ไปเรียนเขาก่อน
ร้อนมากต้องร้องฟูออกมาเลยเขียวแล้วตอนนี้เริ่มเขียวแล้วจ้ะ ร้อนมาก ปลื้มปริ่มไหว้เสร็จแล้วก็ปลื้มปริ่ม ไม่ได้ขออะไรมากขอในเรื่องการงานเท่านั้น ศักดิ์สิทธิ์มากนะศาลหลักเมืองเนี่ยถ้าใครมาขอเรื่องการงาน เก๋มาครั้งที่โอ้ยหลายครั้งแล้วล่ะ ถ้ามีโอกาสถ้าผ่านเนี่ยเก๋ก็จะแวะไหว้ทุกครั้ง ถ้าเก๋มาบริเวณนี้
รอแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไหว้อะถ้ามีโอกาสเก๋ก็จะมาไหว้ ถ้าผ่านนะ
11:30นะ รอนั่งรอไปก่อน
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ในเรื่องการงาน
สวยเนาะ
ไหว้เสร็จก็ออกมาเดินออกมา เห็นภาพบรรยากาศ
สวยมากเลยต้นโพ
ถ้าก็ธรรมชาติอดไม่เห็นไหมต้นโพคู่อ่ะขออัดวิดีโอหน่อยนึงแรกถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหม อ่ะขออัดวิดีโอนิดนึง
สวยมาก
ไป เดี๋ยวชอุ่มไปหมด
สวยมาก สวยมากเลยต้นโพ